หญิงสาวในคุกตั้งครรภ์ทั้งที่ไม่เคยใกล้ชิดใคร แต่สิ่งที่กล้องวงจรปิดจับได้ทำให้ทุกคนต้องช็อก ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตั้งครรภ์นี้ ใครจะเชื่อว่าเรื่องจริงมันน่ากลัวกว่าที่คิด คุณคิดว่าเธออยู่คนเดียว แต่ความจริงที่เผยออกมา จะทำให้คุณหยุดหายใจ ในคุกที่เงียบสงัด แสงไฟนีออนสลัวสะท้อนกับผนังสีซีด หญิงสาวนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง มือกุมท้องอย่างไม่เข้าใจตัวเอง เจ้าหน้าที่เดินผ่านกล้องวงจรปิดจับภาพทุกอย่าง แต่สิ่งที่เห็นบนหน้าจอทำให้หัวใจคนดูแข็งทื่อ เธอไม่เคยใกล้ชิดใครเลย และตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ เสียงน้ำหยดจากท่อที่รั่วก้องในห้องคุก ทุกครั้งที่หยดตกลงพื้นเสียงนั้นเหมือนตอกย้ำความเงียบ ร่างกายเธอร้อนเผา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ในภาพกล้องเธอเดินไปที่มุมห้อง หน้าตาของเธอเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความงุนงง สายตาที่สบกับเลนส์กล้องเหมือนเธอรู้ว่าความลับจะถูกเปิดเผย รอยยิ้มแปลกๆปรากฏบนใบหน้า และท่ามกลางความเงียบเสียงกระซิบแผ่วเบาทำให้คนดูรู้สึกเยือกเย็น มือเธอสั่นขณะหยิบสิ่งของบางอย่าง สิ่งที่อยู่ในมือของเธอทำให้ทุกคนในคุกและทุกคนที่ดูภาพวงจรปิดต้องตะลึง ร่างกายเธอเอนหลังไปช้าๆ ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งรู้ความจริงบางอย่างที่เก็บไว้ในเงามืด หญิงสาวค่อยๆยืนขึ้น สายตาเธอสั่นไหวมองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยความมืด ร่างกายของเธอรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีแรงบางอย่างกดทับ เสียงหัวใจเต้นในอกชัดเจนจนเธอแทบจะได้ยินมันดังขึ้นในหัว กล้องวงจรปิดจับทุกก้าวของเธอ ทุกคนที่เห็นภาพต้องกลั้นหายใจ สิ่งที่อยู่ในมือเธอเป็นชิ้นส่วนของความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เธอค่อยๆเดินไปใกล้หน้าต่างเล็กของห้องคุก แสงไฟจากด้านนอกกระทบหน้าทำให้เห็นเงาร่างของเธอชัดเจน เหงื่อผุดขึ้นตามหน้าผาก ลมหายใจของเธอสั้นและแรง ในภาพกล้องเธอหยุดก้าว สายตาเบิกกว้างราวกับเพิ่งเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ความเงียบกลับมากดทับทุกเสียง ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา จากกระเป๋าเล็กที่วางอยู่ข้างตัว เธอหยิบสิ่งของออกมา มือเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ และเมื่อวางมันบนพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ภาพกล้องจับชัดเจนว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไป แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว แต่ขณะเดียวกันก็มีความสงบแปลกๆปรากฏขึ้น เหมือนเธอเพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง เสียงก๊อกน้ำหยดลงพื้นยังคงดัง แต่คราวนี้เสียงนั้นกลับทำให้หัวใจคนดูสั่นเท่าๆกับหัวใจของเธอ เธอค่อยๆก้มลงมองสิ่งที่อยู่บนพื้น ร่างกายสั่นสะท้าน และในความมืดของห้องคุกความจริงที่ถูกซ่อนไว้ก็เริ่มเผยออกมา กล้องจับภาพชัดเจนว่าเธอไม่ใช่คนเดียวในเรื่องนี้ มีใครบางคนเคยอยู่ข้างๆ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น และตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง หญิงสาวยังคงก้มลงจ้องสิ่งของบนพื้น หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก มือของเธอสั่นไม่หยุดขนาดพยายามเก็บความสงบก็ทำไม่ได้ กล้องวงจรปิดจับภาพทุกช็อต มุมหนึ่งของห้องเห็นเงาแปลกๆเลื่อนผ่าน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองอยู่จากมุมมืด ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด กลิ่นอับชื้นและโลหะของคุกทำให้เธอคลื่นไส้ แต่ความอยากรู้ยังดึงเธอไปข้างหน้า มือเธอสัมผัสสิ่งของบนพื้นช้าๆ มันเป็นซองเอกสารเก่าที่ฉีกขาด ภายในซองมีภาพถ่ายและข้อความเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย และแล้วสิ่งที่เธอเห็นทำให้ร่างกายของเธอชาไปทั้งตัว ภาพถ่ายเป็นของผู้หญิงอีกคน แต่สิ่งที่ช็อกคือมีลายมือบันทึกวันที่และเหตุการณ์ชัดเจน และข้อความนั้นบอกถึงความลับบางอย่าง ความลับที่ไม่มีใครในคุกรู้ เธอก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ร่างกายสั่นสะท้าน และความเงียบรอบตัวกลับหนักอึ้งจนเกือบหายใจไม่ออก เสียงเท้าที่ดังเบาๆจากมุมห้องทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นกล้องจับภาพเห็นเพียงเงามืดเลือนราง ซองเอกสารในมือเริ่มหลุดจากกำปั้น เธอรีบคว้ามันไว้ และในจังหวะนั้นเอง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในภาพถ่ายและข้อความเผยชัดขึ้น หญิงสาวก้มลงอีกครั้ง อ่านทุกคำอย่างรวดเร็ว ร่างกายเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลออกมาผสมกับเหงื่อบนหน้า แล้วเธอก็หยุด สายตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคุก ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ และคนที่คิดว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับใคร จริงๆ แล้วมีใครบางคนอยู่ข้างหลังเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มือกำซองเอกสารแน่น ทุกสิ่งรอบตัวกลับมืดมิด เหมือนความจริงเพิ่งเริ่มเปิดเผย และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะทำให้ทุกคนที่เห็นภาพวงจรปิดต้องตะลึงยิ่งกว่าเดิม หญิงสาวยังคงกุมซองเอกสารแน่น ลมหายใจเธอร้อนเผาและสั่นสะท้าน แต่สายตาเต็มไปด้วยความกล้า เหมือนเธอต้องเผชิญกับสิ่งที่หลบซ่อนมานาน เสียงก๊อกน้ำหยดลงพื้นดังต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้กลับทำให้ห้องคุกเงียบสนิท ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุน และทุกก้าวของเธอกลายเป็นความตึงเครียด เธอก้าวไปที่มุมห้องอีกครั้ง มองซองเอกสารด้วยสายตาที่ไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ภาพถ่ายเผยให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เหมือนเธอแป๊ะทุกอย่าง แต่ท่ามกลางความเหมือนมีร่องรอยของใครบางคน ข้อความบนซองเอกสารเขียนด้วยลายมือเก่า มันบอกว่าหญิงสาวไม่ใช่คนธรรมดา และการตั้งครรภ์ของเธอไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ถูกวางแผนและควบคุมตั้งแต่ต้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือยังคงสั่นขณะอ่านทุกคำ ภาพถ่ายและข้อความเหมือนตอกย้ำความจริงที่เธอไม่เคยรู้ จังหวะต่อมามีเสียงฝีเท้าดังขึ้น เบาแต่หนักแน่น ใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ กล้องวงจรปิดจับภาพทุกอย่างชัดเจน หญิงสาวหันไปมอง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในตัวเย็นชา ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด สายตาของเขาจ้องมาที่เธออย่างเย็นชา เหมือนรู้ทุกความลับของเธอ ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ลมหายใจติดขัด เหงื่อผุดขึ้นทั่วร่าง และหัวใจเธอเหมือนจะหยุดเต้น ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขายื่นมาช้าๆ แต่ในความเงียบของห้องคุกเสียงหัวใจของหญิงสาวดังขึ้นชัดเจน ทุกคนที่ดูภาพวงจรปิดจะรู้สึกถึงความตึงเครียดนี้ เหมือนเวลาหยุดหมุน ซองเอกสารหลุดจากมือเธอ ร่วงลงพื้น ภาพถ่ายเผยความจริงทั้งหมด ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าคุณแม่ที่ไม่เคยได้กอดลูกของตัวเอง และในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีนี้ทุกอย่างถูกเปิดเผย ร่างของเธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลปนกับเหงื่อ หัวใจเหมือนแตกสลาย และความเงียบที่แผ่ไปทั่วห้องคุกทำให้ทุกคนที่เห็นภาพวงจรปิดต้องช็อกจนพูดไม่ออก ชายคนนั้นยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความลับ และความจริงทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นเปิดเผย หญิงสาวนอนก้มหน้าอยู่บนพื้นคุก มือยังสั่นขณะพยายามรวบรวมซองเอกสาร แต่สายตาของเธอไม่เคยละจากชายคนนั้น ร่างสูงในเงามืดเหมือนควบคุมทุกสิ่งรอบตัว เสียงฝีเท้าของเขาเข้ามาใกล้ทีละก้าว แต่กลับเงียบกว่าที่ควรเป็น และทุกครั้งที่เขาก้าว หัวใจของหญิงสาวเหมือนถูกบีบรัด ชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ร่างกายเธอแทบไม่สามารถขยับได้ และเมื่อเขาโน้มตัวลง เสียงหายใจของเขาเบาแต่หนักแน่น หญิงสาวได้ยินสิ่งที่เปลี่ยนทุกความเชื่อของเธอ เขากระซิบด้วยเสียงเย็นชาแต่คุ้นเคย ทั้งหมดนี้เพื่อเธอและเด็กของเรา หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น สมองเธอว่างเปล่า และทุกสิ่งที่เธอเข้าใจเกี่ยวกับตัวเอง พังทลายลงตรงหน้า ภาพในซองเอกสารเผยชัดเจนขึ้น ชายคนนั้นเป็นคนเดียวกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องราวในคุก และหญิงสาวไม่ได้ตั้งครรภ์เพียงเพราะโชคชะตา แต่มีการวางแผนและปกป้องลับๆจากเขา เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงเกินไป น้ำตาไหลปนเหงื่อ ความช็อกและความสับสนทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นยื่นมือไปสัมผัสไหล่เธอ แต่ไม่ได้ทำร้าย กลับเหมือนจะปกป้องและปลอบประโลม เธอไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไป เขาพูดเบาๆ ในชั่ววินาทีเดียว ทุกความลึกลับในคุกเริ่มเผยออกมา ภาพถ่ายข้อความลายมือและความจริงในอดีต ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน หญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหล และในสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนความกลัวและความโล่งใจปนกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่เธอจะรับไหว กล้องวงจรปิดจับภาพทุกช็อต ทุกคนที่เห็นต้องหยุดหายใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าคำอธิบาย และความจริงเพิ่งเปิดเผยเพียงครึ่งเดียว หญิงสาวยืนขึ้น จับมือชายคนนั้นแน่น หัวใจยังเต้นแรง และเธอรู้ว่าจากนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในมุมมืดของคุก ความลับที่ซ่อนมานานกำลังถูกเปิดเผย แต่ยังมีบางอย่างที่ไม่สามารถเห็นได้ บางอย่างที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวเธอมากกว่าที่คิด สายตาของเธอเบิกกว้าง ความตึงเครียดสูงสุด และผู้ฟังรู้สึกเหมือนทุกวินาทีเป็นเรื่องช็อกและลุ้นจนหยุดหายใจ หญิงสาวยืนอยู่ตรงกลางห้องคุก มือยังคงจับซองเอกสารแน่น แต่หัวใจเริ่มสงบลง หลังจากเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ชายคนนั้นยื่นมือให้เธอ แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับ มันคือความเชื่อใจและความร่วมมือ เหมือนสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอและเด็กในท้อง แสงนีออนสลัวสะท้อนบนผนังคุก ทำให้เห็นเงาของทั้งสองชัดเจน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเธอ น้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ หญิงสาวค่อยๆวางซองเอกสารลงบนโต๊ะ ทุกสิ่งที่ซ่อนมานานถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน ความลึกลับความกลัวและความสับสนเริ่มจางลง เหลือเพียงความจริงและความหวัง เธอหันมามองกล้องวงจรปิด เหมือนบอกกับทุกคนว่าแม้ความลับถูกเปิดเผย ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวันใหม่ เสียงลมหายใจของเธอเริ่มสม่ำเสมอ ความเงียบของคุกไม่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพัง และเด็กในท้องคือความหวังใหม่ของชีวิต หญิงสาวเดินออกไปจากมุมมืดของห้องคุก ก้าวย่างมั่นคง พร้อมกับชายคนนั้นเคียงข้าง และแสงสว่างเล็กๆจากหน้าต่างคุกสะท้อนบนใบหน้าเธอ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่หลังจากผ่านความลึกลับและความกลัวทั้งหมด จบ